ต่อมาคดีกลุ่มสามฮะพวกนี้เรียกว่าคดีม็อบต่างๆ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวนักการเมืองนะครับเป็นคดีที่เกิดจากประชาชนเห็นความไม่ถูกต้องก็ลุกขึ้นมานะจากกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มย่อยๆก็ในที่สุดมารวมตัวกันในชื่อพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
เอาเอาเสื้อเหลืองก่อนโอเคต่อ
ครับซึ่งมันมีความผิดที่เขาเล่นงานระดับแกนนำกลุ่มหนึ่ง ความผิดเล็กๆน้อยๆที่มวลชนไปกระทำอีกกลุ่มหนึ่งนะครับพอมาปีห้าสิบนะครับในช่วงรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นี่เริ่มมีการชุมนุมต่อต้านย่อยๆตอนนั้นยังไม่ใส่เสื้อแดงช่วงแรกๆก็ใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปที่หน้าบ้านพลเอกเปรมบ้างไปก่อเหตุตรงนั้นตรงนี้กระจายกันเป็นระยะระยะและเริ่มมีแนวคิดของการใส่ความสถาบันเบื้องสูงว่าอยู่เบื้องหลังการรัฐประหารจึงเกิดการโจมตีสถาบันผ่านคำว่าอำมาตย์ในช่วงต้นๆโดยใช้พลเอกเปรมเป็นสัญลักษณ์ในการเล่นงานหรือโจมตีนะครับ พวกนี้ก็จะมีความผิดอยู่ในช่วงนั้นนะฮะ
พอรัฐบาลสมัครกับสมชาย
ครับ
พลังประชาชนขึ้น
เสื้อเหลืองกลับมาใหม่คราวนี้ใส่เสื้อเหลืองชัดเจนเต็มที่นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีการ ขัดขวางโดยเฉพาะนายกสมชายนี่เข้าทำงานในทำเนียบรัฐบาลไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นรัฐก็ใช้ข้อกล่าวหาเล่นงานทั้งระดับแกนนำแล้วก็มวลชนตักที่ร้ายแรงนะข้อหานั้นก็ร้ายแรงมากนะครับ
แล้วจากนั้น ก็มีเสียชีวิต ก็เลย อยู่ไม่ได้แล้ว ยึดสุวรรณภูมิ
ครับ
ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เริ่มต้นชุมนุมใหญ่ ต่อต้านรัฐบาลหุ่นเชิดของระบอบทักษิณ ที่แสดงเจตจำนงจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชามติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อหวังผลประโยชน์แก่พรรคพวกของตน มุ่งฟอกความผิดให้นักการเมืองในระบอบทักษิณ กลายเป็นการชุมนุมต่อเนื่องยาวนาน ร่วมกันยืนหยัดต่อสู้ ปกป้องผลประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติจากระบอบทักษิณ กรณีดินแดนเขาพระวิหาร กรณีจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ และกรณีทุจริตประพฤติมิชอบของนักการเมืองในระบอบทักษิณอีกมากมาย ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ หลั่งไหลเข้าร่วมชุมนุม ต่างถิ่นฐาน ต่างสถานะ ต่างอาชีพ ต่างเพศต่างวัย ผู้คนแปลกหน้า ไม่รู้ชื่อ แต่รู้ใจ ไม่ใช่พี่น้องร่วมสายโลหิต แต่มีพ่อหลวงองค์เดียวกัน ทุกคนไม่เคยถามว่ามาแล้วได้อะไร แต่ทุกคนมีคำตอบว่าเรามาเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ครับตอนนี้เราล่วงเข้าปีห้าสองนะฮะรัฐบาลอภิสิทธิ์เข้ามาละ
ฝ่ายแดงก็ได้โถมกำลังเข้ามาขับไล่ ในปีห้าสอง นะครับแล้วก็ยุติลงได้โดยไม่มีใครเสียชีวิตมันก็เกิดคดี นะฮะกลุ่ม
ทั้งเสื้อเหลืองและเสื้อแดง
เสื้อแดงกับกลุ่มนี้ ทำลายที่ประชุมอาเซียนจะทำร้ายนายกอภิสิทธิ์นะฮะ ตรงนั้นก็มีคดีอีกกลุ่มหนึ่งจนบัดนี้ก็ยังเป็นคดีอยู่นะครับ
กลุ่มคนในนามแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ จัดชุมนุมใหญ่ที่ท้องสนามหลวง และเคลื่อนขบวนไปยึดถนนหน้าทำเนียบ ประกาศชุมนุมขับไล่รัฐบาลและโค่นล้มบุคคลในสถาบันที่อยู่นอกเหนือการเมือง พันตำรวจโททักษิณใช้ระบบวิดีโอลิงก์และโทรศัพท์ทางไกลเข้ามาปราศัยกับผู้ชุมนุม มุ่งโจมตีศาลยุติธรรมของประเทศ ทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล โฆษณาชวนเชื่อประชาชน ตลอดจนให้ร้ายบุคคลในสถาบันนอกเหนือการเมืองอย่างต่อเนื่องและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แกนนำจัดชุมนุมใหญ่หน้าบ้านสีเสาเทเวศกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นตัวแทนของระบอบที่ต้องถูกล้มล้างออกไป ท่าทีและวิธีการเคลื่อนไหวของการชุมนุม อยู่ภายใต้การชี้นำสนับสนุนและสั่งการของแกนนำอาศัยสถานีโทรทัศน์และวิทยุในเครือข่ายของแกนนำเป็นเครื่องมือปลุกระดมทั่วประเทศ และได้ยกระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในที่สุด สภาพของการชุมนุมก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่สามารถกล่าวอ้างได้ว่าเป็นการใช้สิทธิการชุมนุมและการแสดงความคิดเห็นอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอีกต่อไป การชุมนุมปิดล้อมเพื่อทำร้ายนายกรัฐมนตรีบริเวณสี่แยกเมืองพัทยา การใช้รถแท็กซี่ปิดเส้นทางการจราจรสำคัญหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะบริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทำให้ประชาชนทั่วไปและผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้รับความเดือดร้อนรุนแรง
เราจะปิดล้อมศาลากลาง และเราจะไล่ล่าอภิสิทธิ์
ตามหาอภิสิทธิ์ให้เจอวันนี้ ตามหาไอ้เทพให้เจอ ตามหาไอ้ห้อยให้เจอ แล้วจับมันมาที่นี่ครับ และก็ผูกคอคนได้เหมือนกันเลยและก็ผูกคอคนได้เหมือนกันเลย
การประกาศจัดทีมไล่ล่าตัวนายกรัฐมนตรี การบุกไปขัดขวางการประชุมอาเซียนและประเทศคู่เจรจาที่เมืองพัทยา ทำให้การประชุมที่เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมของชาติต้องยุติลง เพื่อรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยของผู้นำประเทศที่เข้าร่วมประชุม เกิดความเสียหายร้ายแรง การหารือร่วมกันแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจหยุดชะงัก และทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศชาติ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลก
อย่ากลับบ้านมือเปล่า
ยุทธวิธีรุนแรงของแกนนำผู้ชุมนุมในลักษณะนี้ ถูกสังคมต่อต้านอย่างหนัก แต่ได้รับการสนับสนุน
เราต้องไม่ถอยครับ
และชื่นชมจากพันตำรวจโททักษิณและแกนนำบนเวที
มีแต่บุกครับไม่มีถอยครับ
มีการปลุกระดมยุยงส่งเสริมให้ประชาชนกระทำผิดกฎหมายก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง ทำให้สถานการณ์ยิ่งบานปลายขยายความรุนแรงยิ่งขึ้น มีการปิดถนนเพิ่มเติมหลายจุด แม้แต่บริเวณหน้าศาลอาญาเพื่อกดดันและขัดขวางการดำเนินคดีกับแกนนำตามกฎหมาย ความเป็นนิติรัฐของประเทศ และความสงบสุขของประชาชนส่วนรวมกำลังถูกคุกคามอย่างรุนแรง หลังประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขั้นร้ายแรง
สถานการณ์ของการชุมนุมในปัจจุบันนั้นไม่ใช่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตามรัฐธรรมนูญอีกต่อไปแล้ว
และปริมณฑล แกนนำผู้ชุมนุมได้ปลุกปั่นยุยงนำกำลังกลุ่มคนเสื้อแดงบุกรุกเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองภายในกระทรวงมหาดไทย ลงมือประทุษร้ายมุ่งหมายเอาชีวิตนายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารประเทศ นายนิพนธ์พร้อมพันธ์ถูกทำร้ายอย่างป่าเถื่อน เจ้าหน้าที่รัฐถูกจับไปเป็นตัวประกันอย่างอุกอาจ สถานีโทรทัศน์ดีสเตชัน ยังคงถ่ายทอดการชุมนุมโดยบิดเบือนข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมปลุกระดมสร้างความฮึกเหิม พันตำรวจโททักษิณยังคงโทรศัพท์เข้ามาปราศัยปลุกระดมการชุมนุมและสนับสนุนการกระทำของแกนนำต่อไป
ผมแพ้ไม่ได้
วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กองอำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือกอช เริ่มปฏิบัติภารกิจภายใต้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อคืนความสงบเรียบร้อยให้กับบ้านเมือง ปฏิบัติการแรกเริ่มต้นที่สามเหลี่ยมดินแดง โดยกำลังทหารและตำรวจร่วมกันสลายการชุมนุม เพื่อเปิดเส้นทางจราจรที่กลุ่มผู้ชุมนุมยึดพื้นที่เอาไว้ ภาพที่พลเมืองดีบันทึกไว้จากมุมสูงทำให้เห็นชัดเจนว่า กลุ่มผู้ชุมนุมได้ใช้ระเบิดเพลิงขว้างเข้าใส่แนวป้องกันของเจ้าหน้าที่ และใช้รถแท็กซี่บุกตะลุยเข้าชนเจ้าหน้าที่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะยิงปืนขึ้นฟ้าและเดินหน้าเข้ากดดันสลายการชุมนุม เหตุการณ์ความวุ่นวายในกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นการกระทำตามยุทธวิธีของแกนนำผู้ชุมนุม ได้เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งลุกลามกลายเป็นการก่อความไม่สงบในบ้านเมือง พยายามสร้างสถานการณ์จลาจลกลางเมือง ก่อการใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการของบ้านเมือง มีการนำรถบรรทุกแก๊สมาปิดถนนในบริเวณชุมชน ข่มขู่ว่าจะก่อวินาศกรรมร้ายแรง เสมือนหนึ่งจับชาวบ้านเป็นตัวประกัน จุดไฟเผารถเมล์ยางรถยนต์ใช้ระเบิดเพลิงโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้รถเมล์พุ่งเข้าชนเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ทุบทำลายทรัพย์สินสาธารณะ คุกคามชีวิตของชาวบ้านในชุมชนต่างๆโดยไม่หยุดหย่อน
To what the Thai people really want.
แต่พันตำรวจ โททักษิณผ่านสื่อต่างชาติ
You know, uh, uh, the in Thai
ควบคู่ไปกับขบวนการปล่อยข่าวลือในประเทศว่า ทหารฆ่าประชาชนเพื่อหวังซ้ำเติมสถานการณ์สร้างความแตกแยกในบ้านเมืองซ้ำอีก แต่แล้ว เมื่อนายก
A government that respects human rights, no extrajudicial killing,
รัฐมนตรีของประเทศไทย แถลงข้อเท็จจริงต่อสื่อนานาชาติ
no un- unaccountable death.
อดีตนายกรัฐมนตรีกลับต้องเป็นฝ่ายถูกตั้งคำถามโดยสื่อสากลระดับโลก ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์จลาจลและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเวลานี้ เพื่อจุดมุ่งหมายทางการเมืองอันเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่
Do you feel some sort of responsibility for inciting this violence that we've seen in Thailand?
คำถามนี้ ก้องอยู่ในหัวใจของประชาชนคนไทยเช่นกัน ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ได้ทำให้ผู้ชุมนุมเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว แต่การก่อเหตุของผู้ก่อการบางส่วน กลับพรากชีวิตของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ไปสองคน
เขาจะมาเผา เขาจะมาเผาพื้นที่ของเราอ่ะ พวกเราก็ไม่ยอมแม่ก็อยู่ด้วย แต่แม่เข้ามาก่อน แล้วเราก็คอยเรียกลูก ขอให้จบเถอะ ขอให้จบ ลูกใครใครอยากเสีย